กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา อ่ะ เทคสอง กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอละครัง <laughs> เอาเหรอเอางี้เลยเหรอคอละครังข้างฝา งองูใจกล้าเดี๋ยว จอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีมันไม่หลับแล้วเว้ย <laughs> มันขึ้นมาบนอกแม่เลย โอ้โห ดูแท้แท้แท้ตบแท้ขาแท้ขาจะตบรู้นะว่าแม่ไม่ชอบให้เกาให้แทะแต่ก็อยากทำ ฮะ1 บวก 1เป็น2 2 บวก 2เป็น4 3 บวก 3เป็น6โอ้ไม่แล้ว ไม่แล้ว <laughs> ไม่แล้วไอหมาน้อย อ่ะเทคสามเทคสามนะ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า <laughs> ขอขวดของเรา ขอควายเข้านา ขอคนขึงขัง คอละคังข้างฝา โอ้ไม่แล้ว งองูใจกล้า หมอหมา ไปนอนได้แล้ว หมอหมาไปนอนได้แล้ว เข้าใจป่ะหมอหมามานอนทับแม่ยังไงเนี่ย นอนทับยังไงแม่ขี้แตกแล้วหมอหมาไปนอนได้แล้วป่ะ หมอหมาดูแขวดิแขวหมอหมาดิแขวแล้วแขวหน่อยเดี๋ยวขอดูแขว ขอดูแขวหมาหน่อย <laughs> ยิ้มหวานนะยิ้มหวานโอ้ ไหนดูดิเอาใหม่เอาใหม่ขอดูแขวหมาหน่อยดูแขวหมาหน่อยแขวหมาหน่อย <laughs> ไหนขอดูแขวหมาหน่อยแขวหมาหน่อย ยิ้มหวานก่อน นอนนะ นอนนะคะ โอเคนะ เอออ่ะนอนอ่ะนอนตรงนี้ก็นอนไปแม่ก็นอนตรงนี้แหละสลาเฮ สลาเฮโย